วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยอยุธยา เดิมชื่อว่าวัดมะกอก วัดแห่งนี้เคยเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกต ภายในวัดเป็นที่ประดิษฐานพระปรางค์วัดอรุณ เป็นมรดกทางพุทธสถาปัตยกรรมไทย ที่รัชกาลที่สามฝากทิ้งไว้ให้ชาวไทย ซึ่งแม้เวลาผ่านไปเป็นร้อยปี องค์พระปรางก็ไม่เอียงเลย หรือเอียงนิดเดียว ด้วยภูมิปัญญาสถาปัตยกรรมชั้นเลิศในสมัยนั้น องค์พระปรางก่ออิฐถือปูน ประดับด้วยชิ้นเปลือกหอย กระเบื้องเคลือบ จานชามเบญจรงค์สีต่างๆ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ ทรงพระราชทานนามวัดใหม่ว่า วัดอรุณราชวราราม สาธุสาธุสาธุครับ